หุงข้าวไว้เยอะแล้วกินไม่หมด เหลือไว้จนบูดสุดท้ายก็ต้องเอาไปทิ้งน่าเสียดายใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้ค่ะน้อยหน่าค่ะ มีไอเดียที่เป็นประโยชน์ดีๆนะคะ เปลี่ยนจากข้าวที่เหลือข้าวที่บูดนะคะ ให้กลายเป็นปุ๋ยบำรุงพืชชั้นดีนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ภัคจิราการ์เด้นค่ะ วันนี้น้อยหน่าก็จะพาเพื่อนๆนะคะทำจุลินทรีย์ข้าวบูดกันค่ะ ข้าวที่เราเหลือทิ้งนี่ละค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะนำมาทำปุ๋ยไว้ลดลาดบอนสีของเราเพื่อให้บอนสีของเราแตกกอแตกยอด แล้วก็ใบแข็งแรงต้นแข็งแรงรากหาอาหารได้ดีค่ะ ส่วนผสมก็ไม่ยากนะคะ ข้าวบูดแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็นมเปรี้ยวค่ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ อีก สองลิตรค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มแรกนะคะ ให้เราเนี่ยค่ะนำข้าวเหลือมาผสมกับน้ำสะอาดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คนให้ ข้าวกับน้ำเข้ากันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายแดงของน้อยหน่าอันนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ น้ำตาลทรายแดงนี้น้อยหน่าแยกไว้ ไว้ใช้เฉพาะทำจุลินทรีย์ต่างๆเลยค่ะ ก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ น้อยหน่าจะแยกน้ำตาลทรายที่ใช้ทำจุลินทรีย์และก็ทำอาหารในบ้านนะคะ แยกออกจากกันนะคะ ไม่ใช้รวมกันเนาะ แล้วก็แยกที่เก็บด้วยนะคะ ตามด้วยนะคะ นมเปรี้ยวอีกสองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ เมื่อคนจนน้ำตาลละลาย กรอกใส่ไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ น้อยหน่าเชื่อว่าทุกคนต้องมีข้าวบูดเหลือทิ้งแบบนี้ แน่ๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่มีบอนสี แล้วผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ จุลินทรีย์ข้าวบูดเนี้ยค่ะ ก็สามารถลดพืชผักสวนครัวลดต้นไม้ที่เพื่อนๆปลูกไว้ไว้ข้างบ้านได้เลยนะคะ มีประโยชน์เช่นกันค่ะ ก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ของเขาได้เป็นอย่างดี ถ้าราดรดในผักกินใบเนาะก็จะทำให้ใบกรอบนะคะ ใบกรอบ แข็งต้นแข็งแรงนะคะ ถ้าเรากรอกจนเต็มขวดแบบนี้นะคะ เราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็หมักไว้เจ็ดวันไม่ต้องปิดฝาแน่นนะคะ ฝาเนี่ยค่ะนะคะ คายออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ขวดเนี่ยค่ะบวมเนาะ เพราะว่าการหมักจุลินทรีย์เนี่ยค่ะ มันก็จะเกิด เกิดก๊าซเกิดแก๊สอยู่ในนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะ ปิดฝาหลวมๆนะคะ แล้วก็เมื่อครบเจ็ดวันแล้วเราจึงนะคะ สามารถนำไปนะคะ ใช้กับต้นพืชของเราได้เลยนะคะ อัตราส่วน และวิธีการนำไปใช้นะคะ ก็ใช้จุลินทรีย์เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์ข้าวบูดของเราเนี่ยค่ะ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ เพื่อใช้ในการฉีดพ่นนะคะ ทุกๆ สามถึงห้า วันนะคะ ถ้าเราจะราดรดนะคะ หรือฉีดพ่นก็ใช้ในช่วงตอนเช้าจะดีที่ที่สุดนะคะ ให้เราฉีดพ่นในช่วงตอนเช้าๆค่ะเมื่อฉีดพ่นส่วนต่างๆของพืชนะคะ ก็จะช่วยให้พืชเนี่ยค่ะ เจริญเติบโตนะคะ ทำให้ขั้วใบ ขั้วใบ ขั้วดอกแข็งแรงนะคะ ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ หรือใช้นะคะ น้ำข้าวนะ จุลินทรีย์น้ำข้าวอันนี้ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มล.นะคะ หรือหนึ่งแก้วต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ ใช้ราดรดได้เหมือนกันนะคะ ใช้ราดรดทางดินนะคะ ก็จะทำให้นะคะ เป็นการช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในในดิน นะคะ บำรุงรากให้แข็งแรง แล้วก็รากเนี่ยก็จะดูดซึมสารอาหารได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นะคะ ก็หวังว่าเนาะ เพื่อนๆนะคะ จะได้ประโยชน์จากการทำคลิปคลิปนี้เนาะต่อไปถ้าเพื่อนๆมีข้าวบูดก็สามารถนะคะนำมาทำเป็นปุ๋ยแบบนี้นะคะเอามา ใช้กับต้นพืชของเรานะคะได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ได้ทั้งประหยัดเงินอีกด้วยค่ะหวังว่าคลิปคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะคะ การปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็ทำปุ๋ยใช้เองนะคะประหยัดเงินด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังภัคจิราการ์เด้นค่ะ